อย่าหมดหวังครับผม เขาบอกว่าอันนี้นะครับเมื่อ summon เฉพาะกิจจะมีโอกาส summon ได้ monster ในรายการด้านล่างสุดเล็กน้อยนะครับผม จัดไปเลย โชว์เข้าไป
อย่าหมดหวังจะมีโอกาส summon ได้ monster ในรายการ
โชว์เข้าไป
ไอตัวอะไร
สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นักราไรนี่ครับวันนี้นี่ครับคุณอยู่ในเกมนี้ครับ Summoner War Sky Arena วันนี้นะครับเป็นเรื่องงามยามดีที่มีตัวละครตัวใหม่ อัพเข้ามานะครับคือจอมขมังเวทนะครับเราจะพามาเปิด summon หาจอมขมังเวทครับโดยเราจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยสำหรับคัมภีร์ครบรอบเจ็ดปีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันก่อนดีกว่าว่าตัวละครตัวใหม่ที่อัพเข้ามาเป็นยังไงบ้างอ่านี่เลยจอมขมังเวทนะครับก็เข้ามาทั้งหมดห้าธาตุนะครับมีทั้งไฟ มีน้ำนะครับลมกูจะพูดทำไมเนี่ยมา พูดถึงโมเดลก่อนแล้วกันจากนกอีกานี่โล้นเลยนะครับหน้าขาวเชียวนะครับส่วนตัวละครก็ได้เติบโตมาแบบมีมีความขลังขึ้นนะครับสมุดเวท skill ก็เหมือนพัฒนามาเต็มที่จากโมเดลนี้ถือว่าแม่งเท่อยู่อ่ะเราไปดู skill กันดีกว่าครับผมสำหรับห้าธาตุว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมอันดับแรกคือ skill หนึ่งนะครับผมเป็นการโจมตีสองครั้งนะครับแต่ละครั้งจะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังโจมตีก็คือหักดาบนั่นเองซึ่งถ้าเราอัพเต็มเนี่ยอัตราการหักดาบจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและทุกตัวเนี่ยมี skill หนึ่งที่เหมือนกันหมดเลยนะครับผมโอ้โห แสงกับมืดนี้เป็น สีที่สวยดีเนาะเออนะครับผมและ stat จะแตกต่างกันนะครับสังเกตได้ว่านานะหรือว่าจอมขมังเวทน้ำเนี่ยมี speed ที่มากนะครับผมสังเกตได้เลยนะครับผมอ่าสำหรับจอมขมังเวทไฟเนี่ย skill ที่สองนะครับเป็นการโจมตีสามครั้ง skill ที่สาม spawn บอลออกมาห้าลูกครับและถ้าเราใช้บอลนี้โจมตีมี damage ลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบเข้าใจง่ายๆแล้วเมื่อเราโดนโจมตีบอลเนี่ยจะเคาน์เตอร์ใส่หน้าเขาเหมือนกันแล้วก็จะทำให้เมื่อโต้กลับเนี่ยจะเพิ่มเกรดให้กับเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยแต่ถ้าเราใช้สั่งใช้ skill โจมตีหรือใช้ skill สองเนี่ยโจมตีใส่เขาบอลห้าลูกเราจะออกไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วจะนับลูกเราหนึ่งร้อยห้าสิบ damage อ่าก็ประมาณนี้แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะแรงมากขนาดไหนนะเพราะว่ามันก็อยู่ที่ของด้วยนะครับผมต่อไปเป็นธาตุน้ำนะครับนานะนะครับจอหมังเวทน้ำ skill หนึ่งเนี่ยเหมือนกันนะครับส่วน skill สองเนี่ยเป็นการโจมตีด้วยพลังเวทนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการลดพลังป้องกันนะครับผมถ้าเลเวลเต็มก็ติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะลดพลังป้องกันอย่างเดียวนะครับผมไม่มี buff debuff อื่นนะครับ skill ที่สามบอกว่า กักเก็บวิญญาณศัตรูที่ตายก็คือเก็บกักเก็บวิญญาณไอ้คนที่เราฆ่านะแต่ว่าต้องเป็นพรรคพวกเราเนี่ยเป็นคนสะเบ้าดั้มมันนะครับผมจะฆ่ามันได้ก็จะเอาดวงวิญญาณเนี่ยมาเก็บไว้ที่เราแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่พรรคพวกเราตายเนี่ยเราใช้หินวิญญาณเนี่ยนะครับที่กักเก็บเอาไว้หนึ่งก้อนนะครับเพื่อคืนชีพให้พรรคพวกของเราในเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็ดก็ดูเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะครับแล้ว speed start ที่หนึ่งร้อยสิบหกด้วยนะเออลืมพูดลืมลืม ลืมพูดเรื่อง skill leader เลยนะครับผมก็มีตัว G เนาะ Guild War นะครับผมเพิ่มความแม่นยำให้พวกนะครับในเนื้อหากิลเพิ่มความแม่นยำ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จอมขมังเวทเนี่ย leader ทั้งหมดนะครับส่งเสริมไปด้าน Guild War หมดเลยนะครับผมมา skill ที่หนึ่งเหมือนกัน skill ที่สองเหมือนตัวน้ำนะครับผมก็คือโจมตีไปแล้วก็ลดเกราะนะครับส่วน skill ที่สามเนี่ยเป็น skill ติดตัวนะครับ passive ทุกครั้งที่โจมตีนะครับบวก damage ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า critical สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดแค่นี้คิดง่ายๆนะครับเพิ่มได้สูงสุด stack ได้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับผม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กว่าจะถึงตอนนั้นก็คงต้องใส่สวนอะตีมาสวนกลับชิไปขึ้นสิบโอ้โหไปถึงตอนนั้นตายก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ต่อไปนะครับเป็นโดโรธีนะครับหรือว่าจอหวังเวทแสงนะครับท่าแรกเหมือนกันท่าที่สองเหมือนไฟนะครับและท่าที่สามนะครับสร้างนะครับพลังงานมหาศาลโดยทำลาย เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ monster ทั้งหมดนะครับก็คือทำลายเลือดออกไปเลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสนามยกเว้นตนเองพวกเราด้วยนั่นเองและจากนั้นนะครับผมจะสร้างความเสียหายอย่างมากนะครับผมตามสัดส่วน เอช พี ที่ถูกทำลายไปเอาหมดแม้แต่เพื่อนตัวเองนึกว่าวาน้ำในลอสเซนจูเลียต่อไปกิกินะครับผมหรือจอมขมังเวทมืดนะครับ skill หนึ่งเหมือนกัน skill ที่สองเป็นการลดเกราะและ skill ที่สามนะครับเขาบอกว่าอันนี้เด็ดเมื่อถึง turn ของตนเองนะครับจะไล่เอฟเฟกต์ลดพลังใส่ศัตรูอย่างละสองโดยจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่มีอยู่บนตัวของศัตรูหมายความว่าถ้ามีอยู่แล้วสองอย่างนี้อีกสองสาบที่จะสาบเข้าไปใหม่ก็จะไม่มีสาบเหมือนกันนะครับซึ่งคาถาที่เขาจะสาบนะครับคือลด Attack นะครับลด speed ลดฟื้นฟูก็คือ heal ไม่ได้นะครับโดนอัตราฉลับแล้วก็บล็อกเอฟเฟกต์นะครับก็หรือว่าปีกแดงนอกจากนี้นะครับเมื่อตนเองเนี่ยโจมตีจะดูด เอช พี มาด้วยนะครับสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god นะครับแล้ว leader เป็นเพิ่มพลังป้องกันให้พรรคพวก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเนื้อหากิลโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจอมขมังเวทนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมได้ทำการเติมมาเป็นที่เรียบร้อยรับเลยแล้วกันนะครับมาก่อนเลยสามสิบห้าแล้วก็คัมภีร์น้ำนะครับผมเลือกมาเป็นน้ำเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะผมอยากได้ธาตุน้ำที่สุดครับผมรู้สึกว่ามันเฟี้ยวที่สุดแล้วนะครับผมมาดูกันว่าเรามีกี่ summon นะครับผมมีสี่สิบสองใบนะครับวันนี้นะครับ สามถึงห้า ดาวนะครับคัมภีร์ครบรอบเจ็ดปีนะครับผมจะมาแนะนำอีกกิจกรรมก่อนที่เราจะไปนะครับตอนนี้นะครับมีกิจกรรมกล่องนำโชคนะครับซึ่งเราเนี่ยจะเก็บกุญแจนะครับจากการทำ activity หรือว่าภารกิจรายวันไม่ว่าเป็นการเล่นอันนี้หน้าลงรอยแยกเล่นด่านเนื้อเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับเราสามารถเก็บสะสมกุญแจ นะครับและนำมาเปิดที่ตรงนี้ได้นะครับซึ่งในนี้จะมีของรางวัลมากมายนะครับรวมถึงม้วนคัมภีร์นะครับเจ็ดปีสีเขียวนะครับได้ยี่สิบเล่มเลยนี่ถ้าผมได้ทำกิจกรรมทุกวันนะครับแล้วก็บวกด้วยนะครับผมจะได้เปิดประมาณหกสิบใบอ่ะคือมันแจกหนักแจกจริงมากครับผมแบบกิจกรรมแม่งจัดเต็มสุดๆนะครับสำหรับกิจกรรมครบรอบเจ็ดปีนี้สุดยอดจริงๆเลยนะครับผมไม่รีรอแล้วนะครับผมสำหรับคนที่จะดาวน์โหลดก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยครับผมว่านะครับผมอย่าให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับถึงเวลาที่ผมต้อง
ขายของแล้วล่ะ
โอเคครับผมและตัวละครที่ผมได้เลือกมานะครับก็มีวาไฟนะครับผมแล้วก็สาม ดี เค รมนะครับแล้วก็อีกสามตัวสุดน่ารักนะครับของเรานะครับจากจอมขมังเวทวันนี้จะมาไม่มาหรือเปล่าก็ลาดูเลยละกันทีเผลอแบบงงๆโดยไม่ตั้งตัวมิโนทอรัสสามดาวต่อกันไปเลยแบบไม่หยุดยั้ง แม่มดจอมคาถาอันนี้ผิดนะสิ่งที่ผมอยากได้คือจอมขมังเวทครับผม เรียบร้อยสามสิบแปดใบต่อกันไปเลย ต่อไปอีกมนุษย์หมาป่าไฟเพียงสามสิบห้าอันมันยังไม่จบเพียงแค่นี้หนึ่ง สอง สามไปโอ้โห แสบไปยันลิ้นปี่ ต่อไป จานหมัดเมาไปอีกหนึ่งยังไงเฮียหมดไปยสิบใบแล้ว มนุษย์หมาป่าแม่งบักปะเนี่ยเดี๋ยวออกไปออกไปอีกทีครับผมนี่ต้องถอดน้ำน้ำห้าดาวผมบอกเลยตัวนี้เด็ดมาไอ้น้องกดรัวๆกดรัวๆเป็นสูตรมันเป็นสูตร ฟังเสียงพี่ เสียงไฟฟ้าเสียงไฟฟ้าที่มันจะมาไป เงียบกริบ ต่อไป ถามจริงวัยรุ่นเอาซะหน่อยเว้ยเฮ้ย เออหมัดเมาหมาหมัดเมาไปอีกหนึ่งธาตุขั้นสูง ยังเงียบอยู่ผมเลือกธาตุขั้นสูงมาเพราะมันเอาเวกได้สองครั้งไง ไปอีกที ครึ่งทางแล้วครับหมดไปสี่สิบใบแล้วเอ้ยยี่สิบใบแล้วมั่วเขาบอกว่าอย่าพึ่งถอดใจครับผมไป โอ้โหมึงจะไม่มาสี่ดาวให้กูดีใจเลยหรือไงวะเนี่ย ไป ห้าดาวแท้โชว์เข้าไปอีกหนึ่ง ต่อเนื่องเลย ธาตุขั้นสูงกูนี่จะเป็นธาตุแล้วตอนนี้หนุ่มหมัดเมายังเงียบอยู่ยังไงธาตุขั้นสูงสิบเอ็ดใบ มันอาจจะต้องเปิดไวกว่านี้เว้ยไป ไป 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 ผมว่าเขานึกว่าเราอะเปิดไวไปแล้วเราแบบมีเหลือๆไงฟาร์มมันเหลือๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะอิ่มเอมกับการดูฉากอย่างเต็มที่กับหกใบ สุดท้ายครับผมขอไฮไลท์อีกสักนิดหนึ่งมันมีสี่กับห้าดาวอยู่ในใบนี้นะครับผมที่ผมยังไม่ได้ทำการเปิดนะผมบอกเลยว่าอันเนี้ย ขอขั้นรายการด้วยห้าดาวหนึ่งตัวครับผมไป มายังไงโหลดอย่างนี้ชัดเจนชัดเจนโอ้โห นินจาน้ำสี่ดาวครับผมชัดเลยนี่เลือกธาตุน้ำมาเพราะว่าอยากได้นะครับจอมขมังเวทน้ำห้าดาวหัวใจจะวายไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดต่อนะครับผมอีกหกอันครับผมเห็นแล้วใช่ไหมว่าสายฟ้าเป็นยังไง ขอแบบมีสายฟ้าแล้วมีหน้าดาวน์โหลดเป็นยันแปดแฉกนะครับผมจะทำให้เราแบบการันตีแน่นอนว่าเราได้แน่ไป อย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบอยากจะรอเห็นห้าดาวแท้ๆสักหนึ่งตัวไปไม่ต้องห้าดาวแล้วตอนนี้ไอสัตว์เอาสายฟ้ามาก่อนเอาสายฟ้ามาก่อนโอ้โหจางจริงๆมนุษย์หมาป่ากูจะโหนแล้วเนี่ยตอนนี้ไป อีกสองอันไป โอ้โหและสุดท้ายไป อย่าหมดหวังครับผมเขาบอกว่าอันนี้นะครับเมื่อ summon เฉพาะกิจจะมีโอกาส summon ได้ monster ในรายการด้านล่างสุดเล็กน้อยนะครับผมจัดไปเลย โชว์เข้าไป
อย่าหมดหวังจะมีโอกาส summon ได้ monster ในรายการ
โชว์เข้าไป
ไอตัวอะไร อย่าหมดหวัง อ๋อ
ปลายน้ำผมว่านะ ต้องซื้อแพ็กเกจหลอมรูนแล้ววะเรื่องตัวละครเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีวะ นะครับผมอ่ะมาแนะนำกันครับสำหรับแพ็กเกจนะครับผมหลอมรูนอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆนะครับสำหรับแปดเก้าเก้าจนต้องมาแนะนำพูดได้เลยนะครับคุ้มค่ามากสำหรับ end game มีเวลาจำกัดนะครับสำหรับแพ็กเกจหลอมรูนนะครับผมแนะนำเลยอันนี้เป็นสาย end game นะครับใช้ได้ยันยาวนานเลยนะครับคุ้มโคตรๆสำหรับผู้เล่น end game นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสี่สิบใบ จอมขมังเวทอัพมาใหม่เป็นไงล่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีอีเวนต์นะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มเพิ่มอีกยี่สิบใบแล้วเดี๋ยวมาเปิดมันอาจจะมานะครับมันอาจจะมามันต้องสำแดงเดชวันนี้สายฟ้ามารัวๆนะครับสำหรับใครที่กอมาเห็นช่องนี้พอดีนะครับยังต้องกอไปดูต้นคลิปวิดีโอนะครับผมเอาละครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับกิจกรรมครบรอบเจ็ดปีแจกหนักแจกจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นกุญแจนะครับสะสม login รายวันทำ achievement นะครับผมแจกโคตรเยอะนะครับห้าดาวแท้ยันโอ้โหมากันหนักมากันจริงก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีตัวเกมอยู่แล้วก็อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับและเพื่อนที่ อ่ายังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยครับแค่เลื่อนลงมาก็จัดได้เลยเรียบร้อยไม่ต้องรีรอและอย่าลืมมาสนุกกันครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกัน